ก็สวัสดีผมกลับมาเจอกับ MayDic อีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายนะครับ วิธีใช้ ฟังก์ชัน
I don't have time to play.
Save Status กับ Replay Status ใน Training Mode นะครับ หลายคนอาจจะคุ้นๆนะ เพราะว่าจริงๆเคยมีคลิปนี้แล้วผมเคยทำไว้แต่ว่าเป็นของภาค 5 นะครับ แล้วก็ไอ้ภาค 6 เนี่ย ฟังก์ชันมันก็คล้ายๆเดิมแต่ว่ามีแบบลูกเล่นยิบย่อยเพิ่มเข้ามาหลายอย่างครับ แล้วก็วิธี setting วิธีใช้เนี่ยก็ต่างกันนิดนึงนะ ครับ
What are you waiting for?
มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าไอ้ Save Status กับ Replay Status เนี่ยมันคือยังไงนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ในโหมด Training นะครับ เราสามารถที่จะ save ช่วงเวลาเวลาหนึ่งนะครับ แล้วเราย้อนกลับไปช่วงเวลานั้นได้นะครับอย่างเช่นผมจะ lariat ใส่ เคนเนาะ
I don't have time to.
ผมก็จะ save นะครับ แล้วผม replay ปั๊บเนี่ยมันก็จะกลับไปตอนที่ผม lariat นะครับหรือว่าผมกระโดดจะ save ใช่ปะเวลา replay เนี่ยมันก็จะเป็นกระโดด พอจะเข้าใจใช่ไหมประโยชน์ของมันคืออะไรครับ ประโยชน์ของมันคือหลายอย่างมากเลย เอาอย่างแรกก่อน เราสามารถเลือกตำแหน่งในการยืนได้ครับ คือปกติเนี่ยถ้าเรา reset ใช่ปะ reset battle นะกลางจอเนี่ยกลางฉากมันจะห่างกันใช่ไหมครับสมมติเราจะเริ่ม combo จะฝึก combo เนี่ยก็ต้องเดินมานิดนึง บางคนจะแก้ด้วยการให้มันเป็นเรื่องที่มุมซ้ายหรือมุมขวาใช่ปะแต่ว่าบางทีเราจะฝึกตรงกลางไงไม่อยากฝึก combo ตรงมุมอะไม่ชอบมองตรงมุมเลยนะเราก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ด้วยการเดินไปใกล้ๆครับ แล้วก็ save นะ แล้วก็ฝึก combo อะไรของเราก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ replay ได้จะเห็นว่าผมเนี่ยไม่ต้องรอให้ lariat จบด้วยซ้ำนะครับ ก็กด replay ได้เลยเนี่ยประหยัดเวลาได้ด้วยนะครับสำหรับท่าที่มันช้าๆนะ combo ยาวๆแล้วแบบมันมีช่วงต่อที่มันแบบต้องรอนะ เวลาเราฝึกอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องรอนู่นเราต้องรอนี่เพื่อจะฝึกนะแนะนำว่าให้ใช้ฟังก์ชันนี้นะ อย่างเช่น Zangief เนี่ยมันจะมีมาตราเรื่องของเนาะต้องซูมหน้าต้องรอปั่นใช่ไหมครับนะ ไม่ต้องรอครับถ้าเรา save นะเราก็ฝึกของเราได้อยากฝึกแล้วฝึกไม่ตายสิไม่ติดไม่เป็นไรเพราะเราสามารถ save ได้ไม่ติดครับเขิน <laughs> แต่ว่าฝึกได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะเพราะว่าเราไม่ต้องรอนู่นนั่นนี่นะครับ หรืออย่างเช่นสมมติผมเล่น Zangief ผมจะรู้ว่า ไม่ใช่อยากจะรู้อยู่แล้วว่าหลังจาก NPD เนี่ยผมทำอะไรได้บ้างนะครับผมอยากจะฝึกทำไงนะผมก็ไม่ต้องรอให้มันค่อยๆอุ้มขึ้นแล้วลงใช่ป่ะผมก็รอมันลงแล้ว save เลยแล้วก็อยากฝึกแล้วก็ฝึกครับ นะ ประมาณนี้คร่าวๆนะวิธีแบบประโยชน์ของมัน ซึ่งเดี๋ยวจะบอกอีกว่ามันมีทำอะไรได้บ้างนะ แต่มาดูวิธี setting ก่อนว่าเซตยังไงให้มันใช้ได้นะครับ ฟังก์ชันนี้นะ ก่อนอื่นครับ เข้าเปิดเมนู training ครับ แล้วก็ไปหน้า basic setting อันนี้อีก trick หนึ่งนะครับ คือเวลาจะมาหน้า basic setting เนี่ย เราสามารถกด 2 ปุ่มนี้ได้นะสำหรับจอย arcade เนาะถ้ามีปุ่ม 2 ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มต่อยแถวบน 2 ปุ่มขวาเนี่ย ถ้าเป็นจอยมือรู้สึกจะเป็น L1 กับเอ้ย R1 กับ L1 นะครับ มันจะมาหน้า basic setting ให้ คราวนี้เราไปที่เมนู shortcut setting นะครับ เข้าไปเห็นว่าโอ้ภาคนี้เนี่ย มี shortcut คือมีทางลัดให้เยอะมากแบบว่า บางอย่างเราไม่จำเป็นต้องเปิดเมนูขึ้นมาเพื่อปรับอย่างเช่นแบบ ปรับให้บอทกันปรับให้บอทไม่กันปรับให้ counter hit punish counter อะไรเงี้ย เราสามารถใช้shortcut ได้เหมือนกันนะ สะดวกสบายมาก แล้วก็ภาคนี้เนี่ย เราสามารถตั้งปุ่มเองได้ว่าแบบฟังก์ชันไหนใช้ปุ่มไหน คืออย่างภาค5เนี่ย มันจำกัดปุ่มมาอยู่แล้ว ว่าเราต้องใช้ปุ่มนี้นะสำหรับฟังก์ชันนี้อะไรเงี้ย อย่างภาค5อันนี้ R3 L3 ใช่ไหมครับ save เป็น R3 ถ้าโหลดอะเป็น L3 นะ replay save status เนี่ยนะครับ แต่ภาคนี้เราจะตั้งปุ่มอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ผมก็ตั้งไว้ว่า save status เนี่ยเป็นปุ่ม select นะครับ คือปุ่มนี้ของจอยผมนะครับ ส่วน replay เนี่ย เป็นปุ่มฟังก์ชันบวกปุ่มลง ฟังก์ชันคืออะไรครับ ปุ่มฟังก์ชันเนี่ย กดเฉยๆเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้ากดพร้อมกับปุ่มอื่นนะมันจะใช้งานฟังก์ชันนั้นๆ คล้ายๆปุ่ม control ในแป้นพิมพ์เนาะ เวลาเราจะ copy ข้อความครับ control C control V นะครับ คือกด C กด V เฉยๆไม่ได้ต้องกด control ด้วย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้องกดฟังก์ชันแล้วก็กด ปุ่ม ต่างๆนะครับ ปุ่มไหนก็ได้ ข้อดีคืออะไรครับ คือมันสามารถ ตั้งปุ่มทับซ้อนกับปุ่มที่เราใช้ปกติได้ เราสามารถตั้งทับกับปุ่มเตะ ปุ่มต่อย ปุ่มทิศทางได้นะ เวลาเรากด replay เนี่ย เราก็จะไม่จำเป็นที่จะต้องขยับมือขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย คือถ้าภาคเก่าเนี่ยนะครับ เวลาจะ โหลดใช่ปะเราต้องขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ ทำไปนานๆแล้วมันจะเมื่อยแขนนะครับ แต่ว่าภาคเนี่ยเราสามารถ replay รัวๆได้ โดยที่ไม่ต้องขยับนิ้วเลยนะขยับนิ้ว แต่ว่าไม่ต้องขยับมือ ไม่ต้องขยับแขนนะ มันก็สะดวก ขึ้นมากครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งลืม มันมีสล็อตใช่ไหมครับ สามารถเช็คสล็อตได้คือเราสามารถ save ได้หลายบริบทมาก สมมติผม save slot แรกเนี่ย ยืนใกล้ๆใช่ปะ สล็อตสองเนี่ยเป็นไม้ตายนะ อะไรแบบนั้น อ่ะ ก็ อ่ะผมแบบกลับไปอย่างนี้ได้ อ่ะ ได้หลายแบบนะครับ โอเค คราวนี้วิธีเซตเรารู้แล้ว มาดูว่าเราใช้อะไรจากมันได้บ้างนะประโยชน์ ก็ อย่างแรกนะครับ บอกไปแล้วคือ save ตำแหน่งใช่ปะ เราก็ save ตำแหน่งแบบใกล้ๆได้หรือใกล้ๆก็ได้แบบตำแหน่งแบบพอดีเป๊ะอะไรเงี้ยสมมติเราอยากจะฝึกconfirm เตะเบาเงี้ย เราจะแบบ กะระยะเองเงี้ยสมมติยืนประมาณนี้ เราอยากจะกะระยะว่าเดินต้องเดินขนาดไหนถึงจะแบบเตะเบาโดนอะไรเงี้ยเราจะได้ confirm ไปสมมติไดรัก อะไรเงี้ยนะ ก็ ตั้งระยะได้ที่เราต้องการเลยนะแต่ส่วนมากผมจะใช้แบบ full combo แบบชิดๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ประหยัดเวลาท่าซูเปอร์ใช่ไหมหรือท่าอะไรเก อีกท่าหนึ่งที่ใช้บ่อยๆนะครับ คือท่านี้นะ Drive Impact นะครับ สมมติเราอยากจะฝึกว่าโอเคหลังจาก Drive Impact ได้เนี่ยเราทำอะไรได้บ้างก็ไม่ต้องรอให้มันฟาดมือเสร็จใช่ปะ save ตอนมันแบบจะล้มแล้วอะได้เลยนะสมมติอ่ะมีจับใช่ปะมี ไม้ตายอ่ะ มีอะไรอีก สมมติในมุมนะ เราอยากจะฝึกอย่างนี้ ถ้าเป็นในมุมเนี่ยมันจะจับต่อได้ใช่ไหมเราก็เอาเข้ามุมสิ อ่ะ ไม่ติดอ่ะไม่เป็นไรเพราะเราเอ้ยกด save อ่ะ เราก็ เรียนแล้วฝึก ทำไมเปิดกล้องแล้วกดไม่ติด <laughs> นะ โอ้แต่เมื่อกี้ลืม save slot อื่นครับ คือปกติผมจะพยายาม save slot แรกไว้แบบเป็น basic คือกลางฉากนะ กลางฉากตัวติดกันอะไรเงี้ยนะ เวลาอยากจะกลับมาก็กลับมาสล็อตแรกนะครับแล้วนะ อ่ะ มีอะไรครับฝึกได้ฝึก reaction นะครับ อันนี้ผมใช้บ่อยเหมือนกันยิ่งใช้ช่วงนี้เลย นะ คือเราตั้งให้บอท ทำอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมครับแล้วก็เราก็ reset มาเนี่ยจังหวะเนี้ยจังหวะกลางฉากเนี่ยเรื่อยๆจะได้ไม่ต้องแบบว่ารอ
I don't have time to play.
ให้แบบว่าตัวเราลุกหรือบอทเราลุกอะไรเงี้ยนะครับโอเคสมมุติว่าผมอยากจะฝึก anti air นะครับจะขอเปลี่ยนเป็นสล็อต2นะ แต่ฝึก anti air นะผมก็ ตั้งให้บอทนะครับ อ่ะกระโดด ใส่ผมใช่ไหม แต่ว่าผมไม่ได้อยากจะแค่ฝึก anti air อย่างเดียวผมอยากฝึกแบบว่าดัก dash ด้วยจากDrive Impact ด้วยนะครับ ผมก็ตั้งไว้หลายอย่างมากนะ3อย่างก่อนจริงๆจะตั้ง8อย่าง9อย่างก็ได้8อย่างสูงสุด นะ อ่ะผมฝึก3อย่าง ฝึก anti air ฝึก dash แล้วก็ drive impact นะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเราเปิด3อย่างเลยใช่ไหมครับ จะสังเกตว่าเวลา reset เนี่ยมันจะไม่เล่นให้มันจะเหมือนภาค5นะครับภาค5เนี่ยถ้าเราตั้งให้มันเล่น มันจะเล่นเลยมันจะไม่รอนะแต่ว่าภาค6อ่ะเราต้องกดปุ่มซึ่ง เมื่อยมืออีกนะครับ นะทำไงดีครับ ตอนนี้เนี่ยฟังก์ชันที่ตั้งให้มัน เล่น เล่นแบบ record เนี่ยอัตโนมัติเนี่ยยังไม่มีครับงงมากว่าทำไมไม่มีแต่ว่า มีแบบว่าวิธีทำให้มันทำได้อยู่ นะมี2วิธีคือแบบไม่ใช้ bug กับแบบใช้ bug นะครับ เอาแบบไม่ใช้ bug ก่อนนะน่าจะใช้ได้เรื่อยๆนะแต่ไอ้แบบใช้ bug เนี่ยกลัวเขาจะ แก้ครับแก้ทีหลังอาจจะใช้ไม่ได้เอาแบบไม่ใช้ bug ก่อนก็คือ ให้เรานะครับ record นะครับ record bot ให้แบบอยู่นิ่งๆแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวพอนะครับ เราก็ตั้งครับให้มันแบบ auto ไปเลยนะครับ พอกดrecord ปั๊บมันจะเริ่มเลย มันจะมีสองแบบนะแบบ on input ก็คือพอกลับเข้าไปที่หน้า training เนี่ย เราต้องกดปุ่มก่อนถึงจะเริ่มบันทึกเนาะ แต่เราจะเอาแบบ auto เลยคือแบบปิดเมนูนี้ปั๊บเอาเลย บันทึกเลยนะครับ บันทึกแป๊บเดียวพอนะครับ เรากด โอเค แค่นั้นเลย แค่นั้นเลยนะ15 เฟรมนะ แล้วเราก็เปิด on แค่นั้นนะครับ แค่นี้เลย คราวนี้ให้เรากด play นะครับ play record เนาะ
I don't have time to play.
นะให้มันขึ้นอย่างนั้นนะ play record start นะครับ กดปั๊บ กด play record ปั๊บ กด save นะครับ กด save เลย ทันทีนะ เสร็จแล้วพอเราทำอย่างนี้ปั๊บเนี่ย เวลาเรากด replay เนี่ย บอทมันจะอยู่ในโหมด เล่น record นะครับ เราก็ปิด record อันนี้ครับจะไปเปิดอันอื่นนะ แล้วก็เปิดแบบ repeat นะครับ ต้องเปิด repeat เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าพอมันแบบว่ายืนนิ่งๆเสร็จใช่ปะมันจะไปหา replay record อันอื่นต่อเลย แล้วมันจะสุ่มให้เราครับ ถ้าไม่เปิดเนี่ย มันก็จะไม่เล่นให้ครับ ต้องเปิดอันนี้ ต้องเปิด repeat replay นะครับ อ่ะ คราวนี้ผมก็จะกด restart เนี่ยก็จะสุ่มให้ ไม่สุ่มเลย สุ่มหน่อย นะ ก็จะสุ่มให้เรา เราก็จะฝึกได้นะครับ ฝึกได้แบบฝึก reaction นะ อันนี้คือแบบแรกนะแบบไม่ใช้ bug แบบใช้ bug เนี่ย นะ setup อาจจะ ไม่ยากกว่านะครับ แต่ว่าข้อดีคือมันไม่ต้องรอให้แบบบอทดีนิ่งบางทีเรารีบไง เราอยากให้แบบกด restart ปั๊บบอทเอาเลย เอาเลย เอาเลยนะ ก็ ใช้วิธีนี้แทนครับ ก็คือก่อนอื่นนะครับ
What are you waiting for?
กด play นะ กด play กดหยุดนะ แต่ไม่ต้อง save นะ กด play แล้วกดหยุดเฉยๆ play แล้วหยุดนะครับ เอาระยะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วกดอะไรครับ กด save นะครับ play แล้วหยุดแล้วค่อยกด save นะครับ แล้วอย่าเพิ่งกด reset ครับคือถ้ากด reset ตอนเนี้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ให้เรากดเมนูก่อน เปิดเมนูขึ้นมา แล้วปิดนะครับ แล้วสิ่งอัศจรรย์จะเกิดขึ้นครับ ทุกครั้งที่เรากด restart ครับ มันจะ เล่น random ให้นะ อันนี้เป็น bug นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะแก้หรือเปล่านะ <laughs> อาจจะไม่แก้ แต่จริงมันควรจะมีฟังก์ชันที่แบบว่าเข้ามาแบบใน setting ไงก็แบบว่าตั้งให้ว่าทุกครั้งที่ reset ให้มัน play อะไรเงี้ยนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีก็ใช้นี้ไปก่อนนะครับ ก็ ลองไปใช้ดูนะครับ ผมใช้บ่อยมากๆนะ มากๆนะสำหรับคนที่เวลาน้อยนะครับควรจะใช้เพราะว่าอะไรครับ มันจะได้ประหยัดเวลาแบบชั่วโมงหนึ่งเงี้ย สมมติ combo หนึ่ง combo เราใช้เวลาฝึก5วิใช่ปะ ไม่ถึง5วิด้วยประมาณ2-3วิ ไม่ดิ10วิเพราะว่าเราต้องรอบอทลุกด้วยอ่ะสมมติรอ แซงกีฟปั่นเสร็จรอบอทลุกเกือบ10วิถ้าใช้วิธีนี้เนี่ย5วิ4วินะครับ ประหยัดเวลาได้เกือบ2เท่า เวลาแบบภาย1ชั่วโมงเนี่ยเราจะฝึกจำนวน combo ที่เราได้ฝึกมันจะเยอะขึ้น มากนะ ก็ลองไปใช้ดูนะครับ จะได้ฝึกเก่งกันเร็วขึ้นนะ
I don't have time to play.